อยู่หน้างาน ลอกนาที่เดิมครับเรากลับมาใกล้จะหมดแล้วนะ ดินใกล้จะหมดแล้วครับ นั่น เบิดตัดสับระเบิด เบิดตัดสับระเบิด8 4ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะ อยู่กับผมบอลน้ำซิ่งเหมือนเดิมครับ วันนี้ย้ายมาอยู่หน้างานลอกนานะ พรุ่งนี้ต่องานชั่วโมงครับ หยุดวิ่งก่อน1 วันนะ เคลียร์งานชั่วโมงออกเรื่อยๆครับ น้องฟอร์ดเข้าหน้างานมาแล้วนะ นี่เจ้าเดก้า มาแล้วครับ ฝุ่นเลยนะ โอ้ เจ้าแก่น้อยนะ ว้าว อันนี้210นะ 6 HL ครับ อันมีความสุขอะไรนะ โน่ ทำอะไรนะ สงสัยคุยกับสาวครับ เถ้าแก่น้อยนะ <laughs> อยู่หน้างาน ลอกนาที่เดิมครับเรากลับมาใกล้จะหมดแล้วนะ ดินใกล้จะหมดแล้วครับ นี่ เอาละท่านใดต้องการดินนะครับรีบเลยนะ ดินใกล้หมดแล้วครับ นี่ ดินหายากนะทุกวันนี้นะ วาบ เอางัดงัด นี่ อีกสักหนึ่งครับ ต่อคิวด้วยป่าเจ๊กนะ ทยอยกันมาเรื่อยๆแล้วครับ วิ่งไกลเลยนะเป็นงานล่องเลยครับหน้าสนามช้างครับ หมู่บ้านโคกใหญ่นะ ไป เท่าแก่น้อย เอา ดูเนิบๆ นั่น เห็นไหม นั่น เบิ้ลตัดสับระเบิด เบิ้ลตัดสับระเบิด ไปแล้วครับ อยู่ต่อไปเสียวานครับ นี่ ทยอยไหลหมุนเวียนกันมาเรื่อยๆครับ ลุยงานกันทั้งวันนะมีงานทุกวันครับ งานเยอะอยู่ แต่ งานเล็กๆน้อยๆอีกเราไม่นับนะ เราไล่เคลียร์ให้หมดครับ เอาจนลูกค้าพอใจนะ ป๋าเด่นสั่งก็เก็บงานต้องเก็บให้เนียบเลยนะครับ โอ้ยแซะนี่ ฤดูนี้อยู่หน้างานลอกนาตรงนี้นี่อยู่นานเลยนะ อยู่นานมากครับ ลอกเยอะนะ เนี่ยเสียงเอวนี่ใคร พอรู้ข้างครับอาการเสียงเอวนี่ เวลาเบรกเสียงดังตุ้มตุบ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 นะ มันเป็นเกี่ยวกับอะไรครับจะได้แก้ได้ถูก เราก็ยังไม่รู้นะยังไม่เคยได้หาสาเหตุเลย ไม่รู้ เอาเสียเป๋ยเข้ามาด้วยครับ นี่ ลากเสร็จมุมนี้แล้วก็ดึงทางนู้นกลับนะ อ้าว เรียบร้อยครับ หล่อจัดเหมือนกันนะสงวนศักดิ์ครับ JO8C นะ ลูกเจ๊กเรามาถึงหน้างานแล้วครับ ดูลีลาดูลีลา ดูลีลาครับ ไม่ ก็ประมาณนี้ครับ ลุยงานกันไปเรื่อยๆนะทั้งวันนะ งานเล็กงานใหญ่เราไม่เกี่ยงนะ ลุยหมดครับ เก็บให้สวยให้ดีด้วยขอให้ราคาได้ครับ วิ่งแล้วคุ้มนะ กระเดิงกระดางแล้วนะ นี่ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะ ช่วงนี้ก็จะเป็นงานประมาณนี้นะครับใกล้จะจบฤดูแล้วนะใกล้จะปิดฤดูแล้ววิ่งดิน ก็จะเป็นหน้าฤดูหน้าไถนะเราก็จะไปดู เทคนิครถไถการหว่านข้าวหว่านอะไรก็จะไปดูต่อนะ ไปภาคต่อจาก ฤดูวิ่งดินกันครับ นี่ ว่าโอ้วางดินได้สวยนะ เต็มแล้วครับ สับเกียร์ชึบเลยไปปลานี่ ฝีมือจริงเลย เต็มปั๊บสับเกียร์เลย 84ไปแล้วครับ เราจะมาปิดท้ายกับเสียบเป้ยนะ เสียบเป้ยเสียบเป้ยครับ เคยเอกปลาเด่นเลยนะ นี่ นี่เป็นการ์ดรอเด็พี่ยนถอดการ์ดรอ โอ้ยงัดเต็มเต็มอุ้มนะ ว้าว นี่ หล่อเลยท่านี้ ลุยงานเที่ยวให้เสียวหลังเพราะเราวิ่งผ่าหมู่บ้านนะ วิ่งดีก็ดีครับวิ่งไม่ดีก็ โจทย์รออยู่แน่นอน <laughs> ลำบากครับทำงานทั้งวัน5 โมงก็หยุดวิ่งแล้วนะ ไปเรื่อยๆครับปิดท้ายกับเสียเป้ยนะ อ่ะคลิปมันจะยาวเกินครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ